สำอาง สำอาง พวกมันทำอะไรแกหรือเปล่า พวกมันทำอะไรแกหรือเปล่า
แล้วทำไมเมื่อกี้ป้าไม่พูดความจริงครับ สารวัตรจะได้ดำเนินคดีกับพวกมัน
สารวัตรป้าขอโทษ
คุณป้าไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ พูดความจริงกับผมมาดีกว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ป้าพอแล้ว ป้าไม่อยากมีเรื่องอีกแล้ว
หมายความว่ายังไงครับ
ป้าเหนื่อยแล้ว ชีวิตของป้าก็เหลืออยู่ไม่กี่ปี ป้าอยากหาที่ตายอย่างสงบ
แสดงว่าคุณป้ายอมขายที่ให้กับกำนันจริงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ป้าไม่อยากมีเรื่องมีราว
แต่การที่ป้ายอมแบบนี้ ก็ก็เท่ากับเราแพ้นะครับ
ถ้าป้ายังสาวอยู่ป้าจะสู้ ตอนนี้ป้าไม่ไหวจริงๆ จะว่าป้าเห็นแก่ตัวก็ได้นะป้ารอคอยความเป็นธรรมมานานแล้ว แต่ความเป็นธรรมมาไม่ถึงสักทีบางทีความเป็นธรรมจะมาถึงตอนที่ป้าตายแล้วก็ได้
ขอบคุณมากครับสารวัตร